สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ แล้วก็อยู่กับซีรีส์เอาชีวิตรอดกันนะครับ โอ้ my god เป็น seed ที่เราทำการ render มานะครับ เป็น seed ที่ค่อนข้างจะกว้างและก็ดีนะฮะ เหมือนว่า bonus chest ของเราจะมีของให้นิดหน่อยนะ ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันเลยนะฮะ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจ map กันเลยรู้สึกว่า map จะกว้างมากๆเลยนะครับ ผมก็อยากจะเจอหมู่บ้านสักนิดนะครับ โอ้ my god มีถ้ำใหญ่มากๆนะครับ ที่มีแต่ถ่านให้เรานะฮะแค่นั้นแหละ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เปิดแกะเรียบร้อยนะฮะ ได้แกะมา3นะฮะ ถือว่าเป็นการตั้งต้นชีวิตที่ค่อนข้างจะดีนะฮะ โอเค อาหารเยอะมากฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล้นหมู่บ้านกันเลยนะครับ ว่าหมู่บ้านจะมีอะไรให้เราหรือเปล่านะฮะ โอเค ไปกันเลยครับ ว้าว หมู่บ้านนี้นะครับ มีฟางจำนวนมาก แล้วก็มีถ้ำใกล้ๆนะครับ เป็นหมู่บ้านที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการขุดฟางกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเรามีอาหารก็จะเป็นสิ่งที่ดี